สวัสดีครับผมช่างเต้ยจาก Finish House นะครับ ครับ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ในเรื่องของการตรวจบ้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์นะครับ ที่เราใช้ในการตรวจบ้านก่อนนะครับ หนึ่งนะครับ ก็จะมีในเรื่องของโดรนนะครับ เราจะใช้ในการบินสำรวจหลังคานะครับ สองนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่า laser pointer นะครับ ก็จะใช้ชี้ mark จุดตำแหน่งต่างๆนะครับ สามก็จะเป็นบันไดอลูมิเนียมครับ ใช้ปีน ตรวจสอบบนที่สูงนะครับ สี่นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตลับเมตรนะครับ ห้าครับ ก็จะเป็นระดับน้ำนะครับ ใช้วัดความลาดเอียงนะครับ หกนะครับ ก็จะเป็นไฟฉายนะครับ ใช้ตรวจสอบในที่อับแสงนะครับ เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นกล้องอินฟราเรดนะครับ กล้องเทอร์โมสแกนนะครับ ไล่ตรวจสอบอุณหภูมินะครับ แปดนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ เครื่องวัดความชื้นของวัสดุครับ เก้านะครับ จะเป็นปากกา test ไฟนะครับ ใช้ตรวจสอบการรั่วไหลของไฟฟ้าในระบบนะครับ สิบนะครับ ก็จะเป็นตัว test ปลั๊กนะครับ ใช้ตรวจสอบปลั๊กนะครับ ใช้ตรวจสอบในเรื่องของปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็น clamp meter นะครับ ใช้วัดแรงดันของกระแสไฟฟ้านะครับ สิบสองนะครับ จะเป็นดินน้ำมันนะครับ เราใช้ในการขังน้ำในห้องน้ำชั้นบนนะครับ สิบสาม จะเป็นไม้เคาะกระเบื้องครับ ใช้ตรวจสอบการร่อนของกระเบื้องครับ สิบสาม นะครับ จะเป็นเครื่องอินฟราเรดนะครับ ใช้วัดอุณหภูมิแอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นการตรวจสอบ อ่า การรั่วซึมของงานกระจกอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ฉีดน้ำ test ทุกบานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ บาน พี วี ซี หรือบานเกล็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะใช้ทำการฉีด test ประมาณบานละ ห้า นาทีนะครับ ก็คือจำลองนะครับ จำลองในกรณีที่ฝนตกนะครับ แล้วน้ำโดนบานนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการวัดนะครับ ค่าของความชื้นนะครับ โดยใช้เครื่องวัดความชื้นของวัสดุนะครับ เราต้องมาดูที่แมนนวลนะครับ ถ้าเกิดขึ้นขีดสีแดงเนี่ย แสดงว่ามีความชื้นสูงนะครับ ก็แอสซูมได้ว่าบานนั้นนะครับ มีการรั่วซึมนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าบานไหนรั่วซึมเนี่ย คืองานสีนะครับ งานสีหรือว่าผิวสกิมเนี่ย จะเกิดการลอกล่อนนะครับ นะครับ รวมถึง เราจะตรวจสอบรอยร้าวในผนังนะครับ ว่ามีการรั่วซึมเข้าภายในตัวอาคารหรือไม่นะครับ อย่างเคสนี้นะครับ ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูก็คือ อมีการรั่วซึมของน้ำจากภายนอกอาคารเข้าสู่ตัวบ้านนะครับวงกบประตูหน้าต่างนะครับ เราจะทำการฉีดเทสทุกบานนะครับ ที่เป็นบานภายนอกนะครับต่อไปนะครับ จะเป็นในเรื่องของการตรวจงานกระเบื้องนะครับ กระเบื้องหลักๆ เราก็จะตรวจในเรื่องของกระเบื้องบิ่นแตก กระเบื้องร่อนนะครับ กระเบื้องกระเดิดนะครับ กระเบื้องสีเพี้ยนนะครับ วิธีการนะครับ การตรวจร่อนเราก็จะใช้ไม้เคาะกระเบื้องในการเคาะนะครับ หลักๆเราจะเคาะห้ามุมนะครับ ห้าส่วนนะครับถ้าร่อนตรงกลางหรือว่าร่อนสามในห้าเนี่ย ก็ต้องให้ผู้รับเหมาเขาเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องน้ำนะครับ โถงชั้นล่าง เฉลียงด้านนอก กระเบื้องโรงจอดรถนะครับ กระเบื้องห้องครัวนะครับ อันนี้ก็ต้องไล่เทสทุกแผ่นนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของงานสุขภัณฑ์นะครับ สุขภัณฑ์เนี่ยเราจะตรวจสอบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ แล้วก็งานติดตั้งด้วยนะครับชักโครกเบี้ยวเสี้ยวเอียงไหมนะครับชักโครกติดตั้งแน่นไหมนะครับ สายชำระนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยไหม มีน้ำหยดไหมนะครับ สายชำระเป็นสนิมไหม สภาพของอุปกรณ์ที่ติดตั้งก่อนส่งมอบลูกค้าเนี่ย คือสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์เรียบร้อยไหมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำรั่วนะครับ น้ำรั่วซึมเนาะ นะครับ งานติดตั้งสุขภัณฑ์ไม่เรียบร้อยนะครับ ต่อพวก stop valve แล้วก็สายน้ำดีของชักโครกไม่เรียบร้อย นะครับ ในส่วนของห้องน้ำชั้นบนทุกห้อง นะครับ เราจะใช้ดินน้ำมันนะครับ ในการขังน้ำนะครับ ขังน้ำของพื้นห้องน้ำเนี่ย เราจะขังให้ท่วมฟลอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของโซนแห้งนะครับ แล้วก็โซนเปียกนะครับ เราจะขังน้ำ test นะครับ ระบบกันซึมของห้องน้ำ แล้วก็ test ระบบ ท่อน้ำทิ้งของห้องน้ำนะครับ ขังไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ส่วนงานภายนอกนะครับ จะเป็นถังดักไขมันนะครับ บ่อพัก นะครับ ถังบำบัด นะครับ อันนี้นะครับ เราจะต้องตรวจสอบเรื่องของอุปกรณ์ นะครับ แล้วก็ความสะอาดภายในถัง งานติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยไหม ถังมีการชำรุดไหมนะครับ ถังแตกไหมนะครับ ชักโครกนะครับ เราจะใช้ขนมปังนะครับ ในการเทสนะครับ ว่ามีการใช้งานได้ตามปกติหรือไม่ ในส่วนของอ่างล้างหน้านะครับ เราก็จะเปิดน้ำเทสนะครับ ตรวจสอบการรั่วซึมของอ่างล้างหน้านะครับ ตรวจสอบการไหลของ overflow นะครับ ตรวจสอบงานติดตั้งของอ่างล้างหน้านะครับ ติดตั้งเรียบร้อยหรือไม่นะครับ อ่างมีตำหนิหรือไม่นะครับ อ่า แล้วก็รวมไปถึงซิงค์ของห้องครัวด้วยนะครับ เราก็จะตรวจสอบทุกฟังก์ชันการใช้งานเลยนะครับ ตรวจสอบการไหลของก๊อกน้ำดี ตรวจสอบ อ่า งานติดตั้งนะครับ ตรวจสอบการรั่วซึม ตรวจสอบความสมบูรณ์และสภาพของซิงค์นะครับ ส่วนงานสถาปัตยกรรมภายในนะครับ ก็จะเป็นพวกงานสี งาน ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ หน้าต่างลูกบิดประตูนะครับ มือจับล็อกนะครับ ใช้งานได้ตามปกติหรือไม่นะครับ สักหลาดบานเลื่อน มีการติดตั้งครบสมบูรณ์หรือไม่นะครับ งานสีประตูนะครับ งานติดตั้งประตู ใช้งานได้ตามปกติหรือไม่นะครับ สีวงกบสีประตู ลูกบิดประตูนะครับ อยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์ เรียบร้อยหรือไม่นะครับ งานพื้นด้วยนะครับ ก็จะตรวจสอบให้หมดเลยนะครับ กระจกเนี่ยเราก็จะดูว่ามี รอยนะครับ เฟรมเป็นรอยหรือไม่กระจกเป็นรอยหรือไม่นะครับ กระจกมีการบิ่นแตกหรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการตรวจสอบงานไฟฟ้านะครับ ตรวจสอบงานไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เราจะทำการ test นะครับ ในส่วนของเต้ารับ นะครับ เต้ารับตัวนี้พ่วงในส่วนของ อาร์ ซี ดี นะครับ ระบบ อาร์ ซี ดี มีการใช้งานได้ตามปกติหรือไม่ นะครับ แล้วก็พวกแสงสว่างนะครับการต่อไฟแสงสว่าง
อันนี้งานโครงฝ้านะครับตัด ตัดหลบในส่วนของโคมไฟนะครับถ้าเกิดในกรณีที่ตัดหลบ
นะครับต่อถูกต้องตามมาตรฐานหรือไม่
ตัวโคมไฟนะครับ
นะครับ
จะต้องเสริม
แสงสว่างหลอดโคมไฟใช้งานได้ทุกดวงหรือไม่
เสริมให้พื้นที่หน้าตัดเท่าเดิมนะครับ ต้องเสริมอีกเส้นหนึ่งนะครับ
นะครับ
ไม่งั้นฝ้าจะไม่แข็งแรงนะครับ
รวมไปถึงนะครับ
อันนี้ก็ตัดหลบโคมไฟเหมือนกันนะครับ
สายไฟนะครับสายไฟเหนือฝ้านะครับ มีการร้อยเฟก มีการร้อยสายในท่อเรียบร้อยหรือไม่ นะครับ อย่างโครงการนี้นะครับ อันนี้เอาสายเปลือยเลยนะครับ ไม่ได้มีการร้อย สายในระบบท่อนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ junction box ต่างๆนะครับ มีการปิดบล็อกไว้เรียบร้อยหรือไม่ นะครับ รวมไปถึงการดู balance ของ circuit breaker กับสายไฟนะครับ มีการใช้งานที่ balance กันหรือไม่ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เราก็จะจำลองในเรื่องของสภาวะกระแสไฟฟ้าช็อตนะครับ ว่ามีการใช้งานได้ตามปกติหรือไม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเต้ารับ ปลั๊กชั้นล่างนะครับ หรือเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ งานเหนือฝ้านะครับ
อันนี้งานโครงฝ้านะครับตัด
อันนี้เป็นงานเหนือฝ้านะครับ เราก็จะตรวจสอบ
ตัดหลบในส่วนของโคมไฟนะครับ
ในเรื่องของโครงฝ้านะครับ
ถ้าเกิดในกรณีที่ตัดหลบ
การต่อสาย
ตัวโคมไฟนะครับจะต้องเสริม
นะครับ สายไฟดวงโคม
เสริมให้พื้นที่หน้าตัดเท่าเดิมนะครับ
สายไฟพัดลมนะครับ
ต้องเสริมอีกเส้นหนึ่งนะครับ ไม่งั้นฝ้าจะไม่แข็งแรงนะครับ
แล้วก็ งานเหนือฝ้าเนี่ย เราก็จะดูในเรื่องของคราบน้ำนะครับ
อันนี้ก็ตัดหลบโคมไฟเหมือนกันนะครับ
ว่าบ้านหลังนี้มีเคยเคยมีน้ำรั่วซึมหรือไม่นะครับ รวมไปถึงโครงสร้างหลังคานะครับ
รอยเชื่อมไม่ได้เก็บสีกันสนิม
การติดตั้งโครงสร้างหลังคาเรียบร้อยหรือไม่นะครับ รอยเชื่อมมีการทาสีกันสนิมหรือไม่นะครับ
ในส่วนของงานโครงหลังคานะครับมี
รอยเชื่อมเรียบร้อยหรือไม่นะครับ มีเศษวัสดุเหนือฝ้าหรือไม่
รอยเชื่อมนะครับที่ยังไม่ได้เก็บงานสีกันสนิมนะครับ
นะครับ รวมไปถึงการตรวจสอบพวกแผ่นฉนวนกันความร้อน พวกสเตย์คูลพวกฟอยล์กันความร้อนนะครับ รวมถึงเศษวัสดุเหนือฝ้านะครับ
อันนี้เหล็กท่อนเบ้อเร่อเลยนะครับ ไม่ได้เอาลงนะครับ
ต่อไปนะครับ จะเป็นการตรวจสอบน้ำรั่วซึมโดยใช้กล้องเอ่อเทอร์โมสแกนนะครับ ตัวนี้เราจะสแกน อุณหภูมิของฝ้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดที่น้ำหยดลงฝ้านะครับ อุณหภูมิของฝ้าก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็จะเจอได้ว่าตัวนี้มีน้ำรั่วซึมนะครับ ขอบคุณครับ